บอกว่ามีอาการลิษิีดวงทวานเป็นมานานแล้วก็หลายปีครับผมครับที่ผมเป็นลิ้ิีดวงตวานเนี่ยหนึ่งที่ผมไม่ไปหาหมอก็เพราะว่าไม่อยากผ่าตัดผมก็ดูแลด้วยตัวของผมเองครับขั้นแรกไม่ให้ท้องผูกและทานอาหารที่นิ่มหน่อยเวลาเราถ่ายรู้สึกคล่องตัวก็โอเคแล้วครับครับแล้วยังไงต่อฮะแล้วพอมา ทักของทาวันลูกสาวผมก็บอกว่าคุณพ่อลองทานผิดพันเต๋อมหานาน้ำมังคุดนี้ดูทีผมก็บอกเออพ่อชอบทานตั้งสมัยเด็กๆแล้วลองเอามาทดลองหน่อยทีพอผมทานเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ผลนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเพราะเราต้องชำระล้างของเราอยู่ทุกวันสัมผัสด,ด้วยมือของเราเองผมก็เอะมาเลือกทีว่า มันอุปทานหรือเปล่าครับอันเนี้ยนึกในใจนะนอนก็คิดอยู่ตลอดว่าอุปทานหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทําไมที่เป็นขึ้นมาเนี่ยเรียบมีสะดุดนิดหน่อยเวลาเดินเหินไปอะไรก็ไม่ขันก้นไม่อะไรสมไมก่อนนี้เวลาเดินทีขันหน่าดูเลยครับต้องหามุมหลบนะต้องข้าไปก้าวก่อนก้าวก็เลยครับผมเป็นเป็นมากนะจ๊ะครับผมเ็นแบบครับีมไฟครับขึ้นแบบกีมไฟมันจะ แล้วเวลาเรานุ่งกางเกงในนี่กางเกงในนี่จะไปสีอยู่ตลอดเวลาอเวลาเดินใช่ไหมจะมีเหือออกครับพอผมมาทานยาอันนี้แล้วนะเราสังเกตได้เนี่ยจะสองเดือนอยู่แล้วนะครับรู้สึกว่าอาการผมเนี่ยดีขึ้นอผมก็นึกในใจเออเราโชคดีแล้วที่ที่ได้มาพบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันนี้นะครับทําให้ร่างกายผมเนี่ยก็พี่กระเป๋าแข็งแรงดีมากครับแข็งแรงกว่าเดิมเหรอฮะครับกว่าเดิมครับ นอนหลับเป็นไงบ้างครับก็นอนสบายดีสบายดีครับครับโอเคเดี๋ยวผมขอยาดต่อไปที่ทางคุณท่านต่อไปครับคุณเพียรคุณธนภพขอบคุณครับครับนิวร็อกหลายคนเป็นครับครับ้วเป็นยังไงถึงนิวล็อกครับก็เมื่อห้าหกปีก่อนนะครับผมได้มีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งขับในหมู่บ้านเนี่ยผมจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนิ่มมากทีนี้ก็คือ รับผู้ดิสารที่แบบน้ำหนักเกินเกินเจ็ดสิบกิโลขึ้น <c oughs> สำหรับผู้สูงอายุ <c oughs> ก็จะเป็นแฟนประจากันเรื <c oughs> ่อยทีนี้เพราะความที่ว่าผู้ดิสารน้ําหนักน้ําหนักมากเนี่ยผมก็จะต้องมาแกงนิ้วทั้งแหนทั้งสองข้างใช่ไหมเวลาขึ้นลูกแล้วนาดหรืออะไรใน,ใน,ใ,นในหมู่บ้านเนี่ยซึ่งมันทำเหมือนกันมาเป็นเวลาสามสี่ปีเนี่ยตื่นเช้ามันจะลุกลุกลุกมาต้องหาน้ํามันนวดนวดนิ้วก่อนเพราะฉะนั้นมันมันจะอ้าไม่ได้มันจะค้างแข็งอยู่เนี้ย ทีนี้ก็จะทํำยังไงจนลองผิดลองถูกก็ไม่หายครับจนมาเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็มีคนแนะนําก็คือคุณจินตารัตที่ลงไปตะก,กี้นะเนี่ยบอกว่าเ,เปียกเปียกเป็นนิ w วล็อกหรือว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรไหมบอกผมเป็นนิวล็อกที่ลองทานบิมไหมบิมคืออะไรครับผมผมว่าบิมคืออะไรพี่ก็บอกว่ามันเป็นสารสกัดจากมังคุดนะ ช่วงนั้นผมก็ขับยินมอเตอร์ไซค์ก็อาศัยว่าได้ยินข่าวมั่งทางทีวีช่องสามช่องเจ็ดบอกว่า,านักวิทยาศาสตร์ไทยเก่งค้คนคว้าเจอสารสกัดจากบังคุดก็เอามาประผนวกกันว่าออมันน่าจะมันน่าจะใช่ตัวเดียวกันกับข่าวที่ได้ยินกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อทานชุดแรกก็คือคุณจินตระนแนะนำกับบีมกวัดเขียวนะรกรสเนียแล้วก็ กิงโกะนะฮะคู่กันทานไปได้สักสามอาทิตย์นะฮะปกติเลยครับผมจากนิวล็อกจากที่ตื่นมาต้องนวดน้ำมันก่อนอนะไรน่ะหายไปแล้วก็สักหนึ่งเดือนผ่านไปไปลายประสาทมือเท้าชานะหายไปด้วยเมื่อก่อนมีอาการนี่อ่าซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัดเท้าเล็บมือเล็บเท้าเนี่ยจะจะไม่รู้สึกเลย<อ>แล้วผมก็เหมือนว่าถ้าจะไปหาหมอมันมันเหมือนว่า มันมีความรู้สึกอย่างว่ามันมันไม่ใช่<ม>ไปหายยังไงมันก็ไม่ใช่ไม่หาย<ม>ซึ่งผมว่ามันจะต้องมีอะไรสักสักบันหนึ่งมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ที่ผมจะได้มาทานแล้วมันจะดีขึ้นครับแลวมันเป็นปกติครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็โอเคครับ,รบขอบคุณพระเจ้าช่วงนั้นนั้นคือผมเป็นคิดเตียนเนาะนะสามเดือนที่แล้วผมผมรับเชื่อพระเจ้าครับซึ่งผมก็ยังยังคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากับพระเจ้า<ม>ซึ่งพระเจ้าผมเชื่อได้สองอาทิตย์ ก็มีคุณจินตรัตเนี่ยไปแนะนํครับแล้วผมก็ตัดสินใจซื้อฐานครับหลังจากนั้นสุขภาพผมก็แข็งแรงครับผมเพื่อเลยหันมาทําธุรกิจตัวนี้เห็นบอกว่ามีอาการอ่อนเพลียด้วยก่อนทานบิมครับผมอ่อนเพลียแล้วก็เพลียทุกวันเลยอ่อนเพลียทุกวันบ่ายสองบ่ายสามไม่ต้องได้นอนถ้าไม่ได้นอนน่ะเหมือนเหมือนมันเบอร์เบอร์นะฮะเนื้อตัวแบบหนักแข้งขาจะหนักเอ๊ะมันเป็นอะไรมันทําไมมันหนักหนักมันหนักจนทุกวันนี้อืมมัน ตื่นนอนเนะี่ยโดยที่ไม่ต้องไปลุกยากลุกขึ้นมากม็เดินเหินตัวบาอาบน้ำทั้งหน้าแปรงฟันได้สะดวกค,คือทำให้เราจิตใจดีขึ้นบวกกับตอนนี้ทางกาแฟ <c oughs> ทางกาแฟเสริมก็ม,มันก็กระชับสัดส่วนก็เป็นช่วยไปได้ตัวหนึ่งแล้วบอกว่าบอกคุณแม่ด้วยบอกคุณแม่ก็คืออาการที่เป็นคล้ายๆกับคนชินารัฐทานยามากจนไตเสื่อมตนไตหมอบอกว่า บางครั้งไปหาหมอบ่อยาหมอพูดมาคําว่ายายยายมาหาหมอบ่อยๆนะมันไม่ดีนะเพราะว่ายายไม่ต้องมาหาแล้วลหละเพราะว่าไตาย,ยายมันวายแล้วผมโอ้โอแม่ผมรับไม่ได้แม่ผมโทรศัม์มาหาบอกพี่ลูกมาแม่ไปหาคุณหมอหมอเพราว่าไตวายบอกมันไม่ใช่หรอกแม่ถ้าไตาวายแ,วแม่ตายไปแล้วผมบอกงเงี้ยมันต้องไตเสื่อมหรือไตเป็นเป็นไตเลือดลังสิครับถ้าหมอพูดอย่างเงี้ยผมจะไปเอาผิดกับหมอผมจะไป ผมจะไปหาหมอคนนี้ว่ามันเชื่ออะไรแล้วทำมพูดอย่างนี้กับคนไข้ใช่ไหม,มจะบัญไม่มีเลยครับแทนที่จะให้กำลังใจกับคนป่วยจบเลยครับตรงนี้ก็เลยนี่แหละทานบีมทุกวันเหมือนกันทุกวันนี้อาการโรคไตาตาบวมท้าบวมหายปกติแล้วก็ครับผมขอบคุณครับอ,อาการโรคไตที่อย่างท่านดรกบอกว่าโรคไตแน่นอนแล้วโรคกระเพาะก็แน่นอนเพื่อนบ้านผมน้าผมเนี่ยน้องน้องน้องชายแม่ผมเนี่ย ผมเคยไปแนะนําเป็นกระเพาะเลือดลังเหลืองเอาแผ่นซีดีปให้ดูแกบอกว่าอุย้ยมันโกหกแอนตี้มากทีนี้ผมก็ไปแนะนําลูกชายแกซื้อชุดหนึ่งสีเขียวนะครับกระสนเนียแล้วก็กิงโกะซื้อแล้วแกก็ไม่ทานผมเลยก็เลยบอกพี่เอาไปให้พ่อคุณพี่ทานนะทุกวันนี้เข้าป่าทุกวันเข้าทำไมฮะป่าเข้าไปทาไร่ทํานาปกติ น้าชายครั้งแรกแค่บอกครั้งแรกเป็นโรคกระเพาะทานข้ามไม่ได้ผอมเหลืองอทุกวันนี้ขวดนึงหมดไปแล้วแล้วก็อาการก็ดีนะฮะคือเขาไปทํานาเข้าป่าเข้าดงได้ทุกวันแต่ว่าพอบอกว่าทานอีกสักขวดไหมใหเสริมไหมบอกเอาไว้ก่อนโอเคอาจารย์ครับครับผมขอบคุณมากครับผมขอขอเริ่มจากทางคุณธนพัฒน์ก่อนนะครับแล้วให้มาต่างทางคุณมณิษครับเรื่องของนิ w วล็อกครับอาจารย์นิ w วล็อกครับคล้ายกับ เคสที่แล้วเหมือนกันแต่ในลักษณะอันนี้เป็นลักษณะที่ใช้ผมผมก็เดาอยู่ในอยู่ดูในใจเมื่อกี้นี้นะครับว่าพี่ขับอ่าคือมอเตอร์ไซค์พี่คงจะเินเบรกกับคัชใช่ไหมฮะบีบคัชเขาเรียกว่าเลี้ยงคัชนะฮะเวลาจะขับมอเตอร์ไซค์ให้นิ่มต้องเลี้ยงคัชได้ดีตรงนี้มันจะมีการออกกําลังค่อนข้างเยอะแล้วมันจะมีการลักษณะของของ,ของการเสียดสีของกระดูกนะฮะกับการปวดเมื่อยกับการอะไรมันเกิดภาวะนานๆนานๆมากขึ้น ก็มีการมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของการเสื่อมของกระดูกได้ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของของง่ายๆเลยนะครับเพนั้นพอเป็นขึ้นมาก็จะจุดประกายเหมือนเดิมจะเป็นโรคอื่นตามมาเป็นอะไรตามมาหลายๆโรคนะลองฟังอาจารย์จะนาภัยครับฤีสิดวงครับอาจารย์ครั้งนึงครับเอาตั้งแต่ริสิดวงเลยนะคะสำหรับริสิดดวงนี่ก็ก็เกิดจากการที่ มีอาการระคายเคืองบริเวณทวารหนักนะคะ,ะบางคนนี่ไม่ใช่ท้องผูกนะคะท้องเสียบ่อยๆก็เป็นริสีดวงได้นะคะมันเกิดการระคายเคืองแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากท้องผูกนะคะเกิดจากการทานอาหารที่มีกาก,ากน้อยนะะเพราะว่าเราจะต้องใช้แรงเบ่งใช่ไหมคะพะเบ่งกา,กากอาหารมันแข็งะนะคะมันก็เกิดการระคายเคืองอันนี้ก็ถ้าเสียดสีนานเข้าก็จะกลายก่อให้เกิดริสีดวงขึ้นมา ทีนี้รีสีดวงนี่มันก็มีทั้งข้างในและข้างนอก<ม>นะครถ้าใครเป็นข้างนอกก็ลําบากหน่อยนั่งไม่ได้นะฮะจะต้องซื้อไอ้หมอนฟองน้ําที่มีรูตรงกลางเหมือนลูปโดนัทเนี่ยนั่ง<ม>นะมีขายค่ะมีขายค่ะสำหรับเป็นเบาะรองนั่งนะฮะสำหรับคนที่เป็นรีสีดวงที่อยู่ข้างนอกเพราะมันนั่งไม่ได้นงฮะนั่งแล้วมันโดนแล้วมันเจ็บ,บนะะถ้าอยู่ข้างในก็ยังนั่งได้นะฮะทีนี้การรักษาของหมอเขาก็มี2วิธี ะะก็คือให้ยาเพื่อทําให้ก้อนมันยุบลงยา mm hmm. ที่ให้ก็จะเป็นยาที่ทําให้หลอดเลือดดํามันหดตัวลงก้อนมันก็จะค่อยๆย,ยุบลงแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบนะฮะให้มันเพราะว่าพวกนี้มันจะอักเสบอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีผ่าตัดหรือใช้วิธีผูกนะฮะเขาจะผูกไม่ให้เลือดไปหล่อเลี้ยงแล้วมันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปเองะะอสำหรับบิมไปทำยังไงบิมก็สามารถ ลดการอักเสบได้ลดตั้งแต่ต้นทางแบบที่อาจารย์ปัญญาบอกไม่ใช่ไปรักษาปลายเหตุนะถ้าเราดูนี่ของหมอนี่จะเป็นรักษาปลายเหตุยกเว้นเวลาตัดทิ้งไปเลยอันนี้ก็แล้วไปแต่ลิซิดวงมีโอกาสคืนมาอีกถึงจะเอาออกไปแล้วนะฮะถ้าเกิดการระคายเคืองบ่อยๆอ,อ,อ,อย่างนี้คนที่เคยเป็นลิสิดวงแล้วมักจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วถ้าเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นก็คือมีเลือดออกบางคนนี่เลือดออกจนซีดเลยนะฮะของคุณพ่อยังคงไม่ถึงขนาดนั้นออ อันนี้นะฮะผมออกนิดหน่อยครับไม่มากอ๋อเป็นไม่มากครับเออปีกมาไฟนะครับอ๋อเป็นแบบปีกมาไฟค่ะอยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างนอกค่ะถ้านั่งก็ยังไม่ถึงกระเจ็บเจ็บเมื่อเวลาเราเล่นกางเกงมันไปเสียครับค่ะอย่างที่บอกเนี่ยว่าเวลามันจะเกิดการอักเสบเนี่ยมันจะมีอาการคันก่อนครับถูกต้องมันจะคันยิ่งๆถ้าอย่างนี้รู้ละจะเริ่มอักเสบแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้ ใช่ครับส่วนใหญ่หมอเขาก็จะให้ยาแก้อักเสบยาเน็บวารมั่งซึ่งยาเน็บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเตียรอยเพราะมันจะไปลดการอักเสบอันนี้เป็นไม่เยอะนักเพราะฉะนั้นโอเปอเรชั่นบีมก็ช่วยได้เร็วนะคะก็เนี่ยผมถึงได้มาเรียนถามท่านโปรเตอร์นะครับว่าที่ผมทานเนี่ยมันจะอุปทานหรือเปล่าว่าไม่อุปทานหรอกเพราะว่าคนที่เป็นริสีดวงหายมาหลายท่านแล้วครับก็่นียนะครับ ขอขอบคุณมากครับครับผมเพียงแต่ผมเสริมนิดนึงเมื่อกี้น้องพูดถึงแคปซูลมังคุดครับจริงๆผมก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดนะครแคปซูลเราไม่ใช่มีเฉพาะมังคุดผมทำวิจัยมังคุดมา32ปีลำพังมังคุดเองทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลมันมีสารสกัดจากธรรมชาติอีก5ตัว4ตัวเข้าไปเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพของสารที่เราสกัดมาจากมังคุดตัวที่ดีที่สุดเนี่ยที่เราสกัดมาจากมังคุดประการแรกทีเดียวเราเอาตัวที่ดีที่สุดจากมังคุดมาแล้วก็เอาตัวอื่นๆจาก4จากธัญพืชแล้วก็ผลไม้อีก4ชนิดอักสกัดตัวที่ดีที่สุดมาเสริมริ์กับมันมันประสิทธิภาพมันถึงเพิ่ม4เท่า5เท่านะครับ จะได้เห็นผลลักษณะอย่างนี้ลําพังถ้ากินมังคุดเองคงต้องกินนานนะฮะแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ากินอย่างเดียวตรงนั้นนะอ่ะแท็ถ้าเป็นชนิดแคปซูลนะอาการก็อาจจะท้องปลูกอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะนั่นไอ้ของพวกนี้เราเราคิดตั้งแต่ต้นก่อนที่มันเป็นแคปซูลแล้วก็ขจัดปัญหาพวกนั้นเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นพอมันเสริมฤทธิ์สิ่งที่คุณเห็นก็คือประสิทธิภาพซึ่งมันรวดเร็วมากจนกระทั่ง หลายหลายคนบอกว่าเราโกหกนะเวลาพูดถึงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าหลายหลายคนก็ญญญายืนยันว่าอาจารย์พิเชษและคณะวิจัยทีม<ช>บินไม่ได้โกหกใช่ไหมครับนะฮะ <c oughs> ก็ก็มีความสบายใจ <c oughs> แล้วก็มีโอกาสาได้ช่วยคนก็ดีใจครับริซีดวงที่หายไม่อุปทานครับนะครับแน่นอนครับตอนนี้ปกติดีครับแต่ครับนิดเดียวที่บอกว่าตัวหนักขึ้นแล้วมันมันเพลียแล้วแข็งแรงขึ้นนนี้มันไม่ง่วงนอนเกี่ยวไหมฮะอาจารย์ ก็คือทานแล้วมันอย่างที่บอกจิตใจมันดีขึ้นนะฮะอืมจิตใจดีขึ้น,น,นแล้วก็มัน มันเหมือนตัวเบาเบากว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทานมันเหมือนอยากจะลงว่าเหมือนอุปทานแต่มันไม่ใช่นมันอยู่ในใจเลยครับผมนอนหลับสบายขึ้นจิตใจมันก็ดีขึ้นกินข้าวก็มากขึ้นขับได้แท็ขับ่ายคล่องขึ้นแถมยังกําลังรวยขึ้นอีกต่างหากยนะขอบคุณครับครับอาจารย์ครับก็ขอสรุปเลยครับวันนี้ท่านอาจารย์ปัจญาครับมีอะไรจะบอกพวกเราไหมครับวันนี้ครับคือจะสังเกตเห็นได้ว่าวิธีการในการดูแลสุขภาพจะเป็นแนวใหม่ จะไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดเฉพาะที่เฉพาะทางโอเคจไหฮะจะเห็นได้จะเห็นได้ว่าเราไปแก้ที่ปงของปัญหาจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของอุปทา,านเป็นเรื่องที่กล้าบอกได้ว่าเรามีคําอธิบายโดยมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดทั้งสิ้น